สวัสดีครับ ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ วันนี้ก็จะมีไม้สวยๆไม้มงคล ต้นไม้ที่ปลูกแล้วขายได้ เป็นไม้โครงการที่ปีปีหนึ่ง ก็ใช้กันปริมาณมากๆนะครับ ต้นที่ผมจะเปิดให้ชมในวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าต้นชัยพฤกษ์ ต้นไม้ตระกูลพฤกษ์ก็มีอยู่หลายพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคุยหลายๆพฤกษ์ให้ฟังกันนะครับ ก็มีต้นชัยพฤกษ์ กาลพฤกษ์ กาลประพฤกษ์ รัตนพฤกษ์ วชิรพฤกษ์ ก็จะเห็นได้ว่าพืชตระกูลพฤกษ์ก็มีอยู่หลายพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับชัยพฤกษ์นะครับ ต้นชัยพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้ที่มีความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับ ทรงพุ่มแผ่กว้าง เวลาปลูกใหม่ๆต้นเล็กๆคล้ายๆเป็นหนามออกมานะครับ แต่ไม่ใช่หนามนะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด ชัยพฤกษ์จะเริ่มออกดอกก็ประมาณช่วงฝนมาใหม่ๆนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นต้นไม้ที่เวลาออกดอกไม่ผลัดใบนะครับ ก็จะมีทั้งดอกทั้งใบไม่เหมือนกับต้นกัลปพฤกษ์นะครับ เวลาออกก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ดอกก็จะดูให้รวมๆคล้ายๆเป็นสีชมพูนะครับ แบบที่ผมถ่ายให้ชมในวันนี้เลยครับ ดูดอกก็จะดูรวมๆเป็นสีชมพู ดอกก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ หลังจากออกดอกแล้วนะครับ ก็จะติดเป็นฝัก การขยายพันธุ์ของชัยพฤกษ์ก็ส่วนมากจะนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็ไปเก็บเมล็ดของต้นชัยพฤกษ์ที่แก่ๆแล้วนะครับ มาทุบให้เหลือแต่เมล็ดด้านใน ก็นำเมล็ดของต้นชัยพฤกษ์มาขีบมุมด้านบนนะครับ ขีบมุมด้านบนโดยใช้มีดตัดเล็บนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปแช่น้ำอุ่นประมาณสักสองชั่วโมง หลังจากแช่น้ำอุ่นประมาณสักสองชั่วโมงก็จะมีการแตกออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ พร้อมที่จะแตกนะครับ ก็นำไปหว่านลงกระบะทราย แล้วก็รดน้ำวันละครั้ง พอเขางอกพ้นกระบะทรายขึ้นมาเราก็จิ้มไปลงถุงดำ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ ดินที่ปลูกต้นชัยพฤกษ์ก็แนะนำให้ปลูก ดินอะไรก็ได้นะครับที่น้ำไม่ท่วม ระยะปลูกในการทำไม้ขุดล้อม ก็จะใช้ระยะอยู่ที่สองคูณสี่เมตรนะครับ ก็จะใช้ระยะอยู่ที่สองคูณสี่เมตร หลังจากปลูกได้ประมาณสักสองปีเราก็ขุดออกต้นเว้นต้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นระยะสี่คูณสี่เมตร ก็จะได้ไม้ที่ มีขนาดที่สวยงามไม่พุ่งสูงจนเกินไป วิธีการตัดแต่งต้นชัยพฤกษ์เวลาปลูก ก็แนะนำนะครับให้ปักหลัก ต้นไม้ก็จะ แตกกิ่งแตกก้านข้างล่างนะครับ ต้นก็จะเอียงไม่สวย เราต้องปักหลักนะครับ ปักหลักหรือว่าใช้เชือกโยงเพื่อให้ต้นตรงๆนะครับ ต้นจะได้ไม่คดไม่งอ ศัตรูของต้นชัยพฤกษ์หลังจากปลูกแล้วก็จะมีศัตรูช่วงแตกยอดอ่อนใหม่ๆนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนอนกินยอดอ่อน ก็แก้ปัญหาโดยฉีดน้ำส้มควันไม้ หรือใช้สารกำจัดหนอนมาฉีดก็ได้นะครับ ปัจจุบันต้นชัยพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้ขุดล้อมซึ่ง มีราคาแพง นิยมใช้จัดสวน โดยว่าต้นชัยพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีความหมายอันเป็นมงคลที่หลายๆท่านอยากได้นะครับ ต้นชัยพฤกษ์ก็ยังเป็นต้นไม้มงคลนะครับ ความหมายเชื่อว่าถ้าปลูกต้นไม้ชัยพฤกษ์ไว้บริเวณบ้านนะครับ บริเวณโรงงานบริษัท หน้าร้านนะครับ ก็จะทำ หมายความว่าเป็นต้นไม้แห่งชัยชนะ ใบใช้ประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยสวมศีรษะนะครับ เพื่อเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่แก่กวีนักดนตรีในสมัยโบราณ สำหรับ คนไทยนะครับ ช่อชัยพฤกษ์ก็ยังประดับเป็นมงคลหลายที่เช่น บนอินทนูของข้าราชการและประดับประกอบบนดาวอินทนู และหมวกของทหาร และยังใช้เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี และต้นชัยพฤกษ์นะครับ ก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดชัยนาท จะเห็นได้ว่าต้นชัยพฤกษ์เป็นต้นไม้มงคลนะครับ ในพิธีทาง ศาสนา ก็มักจะนิยมใช้ ใบของชัยพฤกษ์ประกอบ ในการทำน้ำพุทธมนต์นะครับ ต้นชัยพฤกษ์จึงเป็นต้นไม้ มงคล ก็เป็นต้นไม้มงคลที่หลายๆท่านอยากจะปลูกกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้นชัยพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้โครงการ หน่วยราชการก็จะใช้ในการจัดสวนสาธารณะ หรือในการปลูกข้างทางหลวงก็จะใช้ปีปีหนึ่งปริมาณมากๆนะครับ ต้นชัยพฤกษ์จึงเป็นต้นไม้ที่น่าปลูก ถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆมีที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ก็ลองหาต้นชัยพฤกษ์มาปลูกดูนะครับ ราคาต้นพันธุ์ของชัยพฤกษ์ก็อยู่ระหว่าง ห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่ความเล็กความใหญ่ หรือท่านจะไปลองขอต้นกล้าฟรีจากสถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้แต่ละจังหวัดนะครับ ต้นชัยพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้ที่หน่วยงานราชการกรมป่าไม้ เพาะแจกจ่ายเกษตรกรทุกปีหนึ่งปริมาณมากๆนะครับ ลองติดต่อขอรับกล้าไม้ชัยพฤกษ์มาปลูกนะครับ ก็จะสรุปได้ว่านะครับ ต้นชัยพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่มีความหมายอันเป็นมงคล มีทรงพุ่มที่สวยงาม ดอกที่สวยงาม และก็ยังเป็นต้นไม้ที่นิยมใช้จัดสวนปลูกแล้วขายได้แน่นอน สำหรับท่านผู้ชมที่มีที่รกร้างว่างเปล่า อยากจะปลูกไม้ขุดล้อมเพื่อสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่นะครับ ดีกว่าปล่อยรกร้างว่างเปล่าไม่มีประโยชน์อะไร ต้นชัยพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ลองหามาปลูกกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมรับชมมีความสุขในการปลูกต้นไม้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้มีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ของท่านเจริญเติบโต ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ